สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้ 28 กรกฎาคม 2565 นะครับ เป็นวันดีๆ อีกวันหนึ่ง ซึ่งก็ทำให้พวกเราได้มีโอกาสที่จะได้พักผ่อนจากการทำงานสำหรับความเคลื่อนไหวในส่วนของ อาร์เซนอลของเราวันนี้ก็จะมีผลการแข่งขันนะครับในการปิดสนามซ้อมอุ่นเครื่องกับทีมที่เคยทำแสบให้กับเราเมื่อตอนเปิดฤดูกาลที่แล้วนะครับ ก็คือเบรนท์ฟอร์ดนั่นเอง แต่ว่าปีนี้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดไม่มีนักเตะตัวเก่งอย่าง ทางด้านเอริกเซนซึ่งย้ายไปเป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยนะครับนอกจากที่จะพูดถึง เกมอุ่นเครื่องในนัดนี้นี่แล้วเนี่ยเราก็จะต่อท้ายด้วยการตอบคอมเมนต์แล้วก็ในระหว่างนั้นเราก็จะมีการ run วิดีโอการแข่งขันที่เราถล่มเชลซีไป 4-0 นะครับ โดยก็จะลองเอา วิดีโอการแข่งขันในเกมครึ่งแรกนะครับ ซึ่งก็เป็นครึ่งที่เราจัดผู้เล่นชุดใหญ่ลงไปเนี่ยแล้วก็มาดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ โดยก็จะมีการพูดคุยตอบคอมเมนต์ของแฟนบอลไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัวอะไรเงี้ยนะครับ หลังจาก pre-season ที่น่าประทับใจในอเมริกาทัวร์นะครับ ก็ได้กลับมาซ้อมตามปกติที่ลอนดอนโคลนี่นะครับ แล้วก็มีข่าวดีนะครับนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บไปก็ได้กลับมาร่วมซ้อมไม่ว่าจะเป็นโทมิยาสุ คิเรนเทนี่ ฟาเบียเวราแล้วก็เอมิลสมิธโรด้วยนะครับหลังจาก pre-season อเมริกาทัวร์ที่น่าประทับใจนะครับอาร์เซนอลก็กลับมาซ้อมเพื่อที่จะเตรียมตัวพบกับเซบีย่าในวันอาทิตย์นี้นะครับเป็นเอมิเรตคัพแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเปิดซีซั่นในวันที่ 5 นะครับคืนวันที่ 5 ต่อวันที่ 6 สิงหาคม ซึ่งเราจะเจอกับคริสตัลพาเลซโดยในการอุ่นเครื่องแมตช์นี้เนี่ยก็จัดขึ้นมาเชื่อว่าเป็นการ plan เพื่อที่จะให้ทีมที่เป็นทีมชุด B หรือว่าทีมที่เป็นนักเตะตัวสำรองผสมผสานกับนักเตะดาวรุ่ง ได้มีโอกาสสัมผัสเกมที่ค่อนข้างเข้มข้นเป็น คู่ต่อสู้ที่อยู่ในระดับท็อปนะครับก็คืออย่างทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดนี่ก็เป็นทีมในพรีเมียร์ลีกซึ่งก็เตรียมทีมเพื่อที่จะเปิดซีซั่นในช่วงนี้ก็คงจะได้ทีมที่ค่อนข้างลงตัวแล้วนะครับก็ ลองมาเจอกันหน่อยนะครับว่าระดับทีมสำรองของเราเนี่ยแล้วก็ผสมผสานนักเตะดาวรุ่ง สมมุติว่าเราจะต้องเจอแมตช์แบบเนี้ยเจอทีมแบบเนี้ยใน คาราบาวคัพใน FA คัพแบบเนี้ยทีมชุด B ของเราเนี่ยจะสู้ได้ไหมนะครับเพราะว่าปกติอาร์เซนอลก็จะจัดทีมแบบนี้นะครับเอาตัวสำรองผสมผสานกับดาวรุ่ง เพื่อที่จะไปเล่นในฟุตบอลถ้วยโดยเฉพาะคาราบาวคัพนะครับในส่วนของการจัดตัวผู้เล่นนะครับก็ เป็นไปอย่างที่เราได้คุยกันกัปตันทีมก็เป็นร็อบโฮลดิ้งนะครับนำโดยนักเตะตัวสำรองที่เราเห็นหน้าค่าตากันอยู่บ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียซึ่งก็เป็นสำรองระดับ top นะครับบางทีก็ได้ลงสนามค่อนข้างบ่อยนะครับด้วยการที่เขาเพิ่งจะต่อสัญญามาเนี่ยก่อนจะต่อสัญญาก็มีการเล่นแง่กันอยู่สักพักหนึ่งก็เชื่อว่าได้มีการให้เงื่อนไขที่น่าสนใจอาจจะเป็นเรื่องของโอกาสลงสนามนะครับซัมบี้โลคงก้าก็น่าจะได้ลงมาแสดงฝีมือพิสูจน์ตัวเองว่าต้องไปยืมตัวไหมหรือว่าจะได้อยู่ต่อนะครับแต่แนวโน้มของซัมบี้โลคงก้าเนี่ยน่าจะได้อยู่พิสูจน์ตัวเองต่อไปนะครับดูเหมือนเป็นนักเตะที่ได้รับการผลักดันได้รับโอกาสสูงนะครับในปีที่แล้วและปีนี้ก็คงจะต่อเนื่อง ทางด้านเมเลนนายนะครับก็คงจะได้ลงไปพิสูจน์ตัวเองครั้งหนึ่งว่าดีพอที่จะอยู่ในทีมของอาร์เซนอลหรือเปล่านะครับส่วนคนที่รับคำชมค่อนข้างสูงนะครับทั้งจากสื่อที่รายงานการแข่งขันแล้วก็จากทางเว็บไซต์ football.london นะครับก็ได้ออกมาชื่นชมว่าเล่นได้น่าตื่นตาตื่นใจนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะทำประตูได้ถึง2ครั้งด้วยกันนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยแหล่งข่าวก็ยังมีการวิเคราะห์ต่อนะครับว่ายังไงก็ตามนักเตะคนนี้เนี่ยก็น่าจะยังจะต้องออกไปหาประสบการณ์ก่อนเพื่อที่จะกลับมาแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของอาร์เซนอลในฤดูกาลต่อๆไปนะครับผู้รักษาประตูก็วันนี้ก็ใช้แมตต์เทอร์เนอร์นะครับก็เป็นผู้รักษาประตูชาวอเมริกันซึ่งเราเพิ่งเซ็นเข้ามาร่วมทีมในฤดูกาลนี้นะครับ ผู้จัดการทีมมิเกลเรต้านะครับยังคงทำหน้าที่เป็นคนที่คอยบงการเกมอยู่ข้างสนามนะครับผู้เล่นวันนี้นะครับก็โดยรวมแล้วก็จะประกอบด้วยแมตต์เทอร์เนอร์ผู้รักษาประตูแบ็คขวาเซดริกโซเรสเซนเตอร์แบ็กใช้วอเตอร์แล้วก็ครึ่งหลังก็ใช้เป็นเอวี่นะครับวอเตอร์นี่จับคู่กับโฮดิ้งแบ็กซ้ายเป็นทาวเรสแล้วพอสักนาทีที่76ก็เปลี่ยนเอาซูซ่าลงมานะครับเอลนินี่โลกงกาก็เล่น90 นาทีนะครับไม่เล่นนายก็ถูกเปลี่ยนด้วยพาติโน่นะครับแปลกใจมากนะครับว่าชาลีพาติโน่ดูได้รับความสำคัญรองลงไปน่าสนใจนะครับว่าเขาจะสนใจในการย้ายแบบยืมตัวไปสักหนึ่งฤดูกาลหรือเปล่านะครับมาควินยอสลงเต็มเกมนะครับแล้วก็มีริสเนลเซนลงเล่นด้วยเกือบจะเต็มเกมเหมือนกันนะครับเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียก็ลงเล่น90 นาทีส่วนนักเตะชุดใหญ่นะครับที่ได้เล่นสม่ำเสมอในทัวร์ก็จะเป็นเพียงผู้ชมนะครับในแมตช์นี้นิโคลาเปเป้นี่เขาก็เป็นตัว entertain ในทีมจริงๆนะครับ ก็เจ้าตัวออกมาโพสต์ว่าจะโฟกัสมากขึ้นจะพยายามมากขึ้นหวังว่าจะแสดงออกได้ดีในสนามนะครับมีนักฟุตบอลหญิงมาชมด้วยนะครับก็สร้างสีสันกันไปนะครับผลการแข่งขันก็อาร์เซนอล1เบรนท์ฟอร์ด2นะครับถึงแม้ว่าเราจะแพ้นะครับแต่ว่ามันก็ มีบางสิ่งบางอย่างที่เชื่อว่าทีมงานสตาฟโค้ชน่าจะได้เรียนรู้จากแมตช์นี้นะครับก็อาจจะทำให้เราประมาทน้อยลงนะครับเวลาที่จะต้องแข่งขันคาราบาวคัพหรือ FA คัพเนี่ยก็อาจจะมีการจัดตัวที่แข็งแกร่งกว่านี้ต้องยอมรับว่าแมตช์นี้เนี่ยเราใส่ดาวรุ่งเข้าไปหลายคนเหมือนกันนะครับสำหรับแมตช์การแข่งขันอุ่นเครื่องก็จะมีการพูดถึงประมาณแบบนี้นะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการซื้อขายนักเตะนะครับโดยตอนนี้ก็น่าจะโฟกัสกับนักเตะในฝั่งขาออกนูโน่ ทาเวสซึ่งวันนี้ได้ลงเล่นด้วยนะครับ76 นาทีก็มีข่าวเชื่อมโยงกับอตาลันตาแต่ว่าเรื่องของการคุยกันก็ยังไม่ได้คืบหน้าไปมากกว่านี้เพราะว่ามันยังติดปัญหาทางอตาลันตาเนี่ยต้องการที่จะพ่วงออปชั่นซื้อขาดนะครับแต่อาร์เซนอลไม่ต้องการที่จะให้ใส่ออปชั่นตรงนี้เรื่องนี้ก็มีการนำเสนอมาสักระยะหนึ่งแล้วในลักษณะการขอซื้อนูโน่ ตอเรสพ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาดนะครับก็ที่ผ่านมาก็จะจากทีมอย่างมาร์เซย์อะไรแบบนี้นะครับส่วนไบรตันก็เป็นอีกทีมหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอยากจะได้นูโน่ ตอเรสไปใช้งานนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าได้ไปเล่นให้ไบรตันเนี่ยก็จะถือว่าเป็น destination ที่ดูดีนะครับเหมาะสม 1 ในพรีเมียร์ลีก 2 ทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่ปั้นแบ็กโดยเฉพาะแบ็กแนวเติมเกมรุกจี๊ดจ๊าดเนี่ยได้ดีนะครับทั้งทาริกแลมตี้แล้วก็ทางด้านแม็กคูคูเรยาซึ่งแม็กคูคูเรยาเนี่ยก็มีข่าวว่าตอนนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อยากจะเอาให้ได้นะครับแล้วก็ยื่นข้อเสนอไป30ล้านปอนด์เหมือนจะถูกปัดกลับมานะครับแต่ว่าก็ถูกแจ้งว่าจะต้อง50ล้านปอนด์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะตื้อหรือว่าจะเลิกแล้วก็ไปลองคุยกับเป้าหมายรายอื่นนะครับส่วนนักเตะคนหนึ่งซึ่งมีแนวโน้มว่าจะออกเร็วๆนี้นั่นก็คือทางด้าน แบรนด์เลโน่ผู้รักษาประตูที่เคยเป็นมือหนึ่งแล้วก็ตกเป็นตัวสำรองของแรมเซลในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยมีฟุตบอลโลกรออยู่ซึ่งมันจะนั่งรอเป็นสำรองเฉยๆคงไม่ได้ก็คงจะต้องออกไปหาแมตช์การแข่งขันที่ได้ลงเล่นได้แสดงฝีมือสร้างความมั่นใจบ้างนะครับก็ตอนนี้มีฟูลแลมที่ให้ความสนใจอย่างจริงจังแล้วก็ได้ข่าวว่ามีอาการตกลงเบื้องต้นกันไปแล้วนะครับสโมสรกับสโมสรนี่ก็คุยกันรู้เรื่องแล้วนะครับ8ล้านปอนด์ส่วนเลโน่นี่ก็เดี๋ยวรอน่าจะต้องไปตรวจร่างกายแล้วก็เซ็นสัญญากันในเร็วๆนี้ท่ามกลางข่าวว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยสนใจที่จะทำสัญญาแบบ swap deal กับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้เพื่อที่จะ แนบแบรนด์เลโน่บวกกับเงิน15ล้านปอนด์ไปแล้วก็เอายูริเทเลมองมานะครับซึ่งถ้าดีลนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เรียกได้ว่า perfect สำหรับทั้งสองฝ่ายดีไหมทางด้านเลสเตอร์คงไม่ดีเท่าไหร่แต่เราอ่ะดีมากนะครับสำหรับเรานี่ยอดเยี่ยมเลสเตอร์ซิตี้ก็ไม่ได้แย่นะครับถ้าเกิดเขาจะเสียยูริเทเลมองมาแต่ว่าเขาได้แบรนด์เลโน่ไปเพราะว่าทางเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็เหมือนได้ตกลงกับทางด้านนิสเรียบร้อยนะครับว่าจะให้ทางด้านแคสเปอร์ชไมเคิลเนี่ยย้ายไปร่วมทีมนิสนะครับในลีกเอิงของฝรั่งเศสโดยเลสเตอร์ซิตี้ก็น่าจะต้องมองหาผู้รักษาประตูที่ได้รับความเชื่อถือนะครับซึ่งในตลาดตอนนี้มองไปเนี่ยผมว่ามันก็ไม่มีใครดีกว่าเลโน่แล้วนะครับ ส่วนโคดิกั้กโปที่เรามีข่าวอยากจะได้แล้วก็เป็นนักเตะที่ตอนนี้เรียกได้ว่าถ้าอาร์เซนอลได้มานี่จะเติมความแข็งแกร่งได้อย่างน่าทึ่งนะครับในแนวรุกเพราะว่าตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าพวกเราหลายคนก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากได้กองหน้าที่แบบตัวสูงใหญ่พักบอลได้ยิงบอลดีอะไรแบบนี้มาสักคนหนึ่งนะครับส่วนตัวผมอยากได้เดโตมัสแต่ว่าถ้าเป็นกั้กโปเนี่ยก็ดีเพราะว่าเข้าคอนเซปต์ของอาร์เซนอลที่ต้องการนักเตะที่เล่นได้หลายตำแหน่งโดยกั้กโปก็เล่นได้ทั้งริมเส้นนะครับทั้งสองฝั่งแล้วก็เล่นหน้าเป้าได้ด้วยทำประตูเป็นกอบเป็นกำแล้วก็มีแอสซิสต์ให้เห็นอีกไม่น้อยเลยนะครับแต่มันก็ไม่ง่ายอย่างที่เราได้เสนอไปเรื่องของกั้กโปเนี่ยเราจะต้องมีข่าวรายวันนั่นแหละเพียงแต่ว่าความชัดเจนผมเชื่อว่าเร็วที่สุดเลยก็คือวันที่2หรือวันที่3สิงหาคมเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยทางด้าน PSV Eindhoven จะมีการแข่งขัน UEFA Champions League รอบคัดเลือกรอบที่3นะครับที่ใครชนะระหว่าง PSV Eindhoven กับโมนาโกเนี่ยก็จะต้องมีการแข่งขันกันอีกนัดหนึ่งในวันที่9หลังจากนั้นถึงจะไปแข่งรอบเพลย์ออฟเพื่อที่จะหาทีมที่เข้าไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็ยังมีอีกหลายด่านกว่าที่จะได้ไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มของ UEFA Champions League นะครับถ้าเกิด PSV Eindhoven เกิดสะดุดหัวทิ่มไปเนี่ยในแมตช์แรกเกิดแพ้โมนาโกอย่างไม่มีลุ้นเนี่ยในแมตช์ที่2ผมก็เชื่อว่าโคดิกั้กโปอาจจะตัดสินใจไปก่อนน่าจะถึงแมตช์ที่2ก็ได้แต่ว่าผลการแข่งขันมันต้องขาดมากๆนะจริงๆแล้วผมคิดว่ายังไงเขาก็ต้องรอถึงวันที่9อ่ะส่วนวันที่2นี่คิดว่าแบบ positive สำหรับอาร์เซนอลมากๆก็คือกั้กโปช่วยตรงนี้แล้วก็ไม่รอถึงวันที่9ประมาณนี้นะครับส่วนนักเตะอีกรายที่อาร์เซนอลให้ความสนใจแล้วก็เหมือนกับมีความคืบหน้าในการคุยไปเยอะแล้วบางแหล่งบอกว่าได้บรรลุข้อตกลงกับยูเวนตุสด้วยซ้ำไปในการที่อาร์เซนอลจะยืมตัวอาร์ตูเมโลมาเล่นในฤดูกาลนี้แล้วก็ถูกบังคับซื้อขาดในฤดูกาลต่อไปนะครับแต่ว่าล่าสุดมีข่าวมาว่าทางด้านบาเลนเซียเองก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านยูเวนตุสเพื่อที่จะคว้าตัวอาร์ตูเมโลไปร่วมทีมเหมือนกันนะครับแต่ว่าทางบาเลนเซียเนี่ยติดอยู่ที่เรื่องของค่าเหนื่อยซึ่งอยู่ในระดับ 81,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็หวังที่จะให้ยูเวนตุสเนี่ยช่วยแบ่งเบานะครับแบ่งจ่ายตรงนี้ไปบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้ผมก็เชื่อว่ามันยากนะครับที่จะทำให้ดีลนั้นเกิดขึ้นได้อาร์เซนอลก็ยังคงอยู่ในทิศทางที่ดีแหละผมเชื่อว่าอาร์เซนอลก็ยังคงจะเอาอยู่แต่ว่าแฟนบอลหลายท่านก็ไม่อยากได้นะครับแต่ผมก็อยากจะลองเห็นด้วยตาตัวเองแบบเต็มๆสักฤดูกาลหนึ่งก็ได้ยืมตัวมาไม่พ่วงซื้อขาดได้ไหมงั้นนะก็ถ้าพ่วงซื้อขาดมันก็แสดงว่าเราต้องซื้อแน่นอนนะครับส่วนนักเตะอีกคนหนึ่งซึ่งเอดูบอกว่าให้ความเคารพชื่นชมแต่ว่าไม่ได้มีการเจรจาซื้อขายกันก็คือทางด้านลูคัสปาเกต้าแต่ล่าสุดเหมือนกับว่ามีข่าวว่าสเปอร์เนี่ยให้ความสนใจในนักเตะรายนี้เหมือนกันนะครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะครับสเปอร์ปีนี้ก็เสริมทีมได้น่ากลัวแล้วถ้าได้ลูคัสปาเกต้าไปเนี่ยอาร์เซนอลนี่ร้อนแน่นะครับอีกคนนึงนะครับก็เป็นนักเตะที่เพิ่งจะยกเลิกสัญญากับทางด้านยูเวนตุสนะครับก็เป็นนักเตะที่ ย้ายแบบ free agent จากอาร์เซนอลไปยูเวนตุสนะครับปรากฏว่าค่าเหนื่อยสูงมากนะครับรู้สึกจะเป็น 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ยูเวนตุสจ่ายไปได้ยังไงไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะเขาเคยดีมากๆนะผมยังจำติดตาเลยเขาเลี้ยงหลบนักเตะนอริชซิตี้ในช่วงโน้นนะที่เขา peak ๆอ่ะก่อนที่จะแบบบาดเจ็บไปอ่ะแล้วก็กลับมาก็ไม่เหมือนเดิมนะครับแล้วตอนนี้ก็จะต้องหาสโมสรเล่นซึ่งถ้าอาร์เซนอลหาใครไม่ได้จริงๆเนี่ยจะเอามาเป็นอะไรไหมนะครับแต่ว่าค่าเหนื่อยสูงมาก คงจะยากนะครับแล้วอาร์เตต้าไม่นิยมใช้นักเตะอายุเยอะนะครับอย่างที่เอดูบอกอะว่านักเตะอายุ26ปีขึ้นไปแล้วแบบให้ค่าเหนื่อยแพงๆแต่ว่ากลายเป็นว่าทำผลงานได้ไม่ดีเนี่ยมันจะถึงขั้นทำลายสโมสรเลยนะครับเขาใช้คำว่า kill the club นะครับสำหรับวันนี้ในตลาดซื้อขายก็คงจะมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวประมาณเท่านี้นะครับหลังจากนี้เราก็จะตอบคอมเมนต์แฟนบอลพร้อมกับเรื่องของการดูแมตช์การแข่งขันที่เราถล่มเชลซี 4-0 ไปพร้อมกันนะครับก็ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็คงจะจำภาพนี้กันได้นะครับเป็นเกมที่อาร์เซนอลเนี่ย ไล่ถล่มเชลซีไป 4-0 นะครับอยากจะเอามาเสริมสร้างความมั่นใจให้กับพวกเราแฟนบอลอาร์เซนอลกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับบอลที่ดูสนุกดูแล้วเรามีกำลังใจเราไม่เหนื่อยเราก็ดูได้เรื่อยๆนะครับวันนี้วันหยุดด้วยใครไม่ได้ออกไปไหนก็มาดูไปพร้อมกันนะเพราะว่า วันที่5เนี่ยเราก็จะได้ดูเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับเราก็มาซ้อมกันหน่อยนะผมก็จะลองซ้อมบรรยายเกมไปนะครับซึ่งเชื่อว่ามันก็คงไม่ได้ออกมาดีเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็อยากจะลองดูนะครับระหว่างนี้เนี่ยก็มาดูเรื่องของคอมเมนต์แฟนบอลกันก่อนนะครับในช่วงนี้ที่เรายังรอเกมการแข่งขันอยู่นะครับคุณ กัญชนานะครับบอกว่าเรื่องเบลินนะครับเหตุผลหลักๆคือเบติสเนี่ยรู้ว่าอาร์เซนอลอยากจะปล่อยตัวก็เลย เล่นแง่นะครับไม่อยากจะจ่ายตังค์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่อยากจะให้ใครเขามาเล่นแง่แบบนี้กับเราคือไม่อยากมาเล่น แง่เรื่องราคาอะไรแบบนี้ก็อย่าไปให้เขารู้ว่าเราจะขายนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับแต่ว่าไอ้ความยากมันก็คือการที่จะไม่ให้เขารู้เนี่ยแหละเพราะว่าคืออย่างเรายังรู้เลยอ่ะสโมสรอื่นเขาก็ต้องรู้นะว่าอาร์เซนอลไม่ได้มีแผนที่จะใช้นักเตะคนนี้แล้วเรามีตัวไหนตัวไหนเป็น1 2 3อยู่แล้วอะไรเงี้ยระดับทีมแต่ละทีมเนี่ยเขาต้องมีทีมงานที่จะวิเคราะห์อยู่แล้วว่าตัวไหนเป็นไปได้ตัวไหนเป็นไปไม่ได้ตัวไหนราคาน่าจะถูก โกงหรือนั่นโน่นนี่อะไรเงี้ยนะครับผมว่า ความคิดเห็นนี้มันถูกต้องแต่มันเป็นเรื่องยากที่จะทำนะครับคุณอินทิราบอกว่าสกามาก้าหนูว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาใจกับเอ็ดดี้เปล่าคือถ้าเกิดว่าเสริมแน่มาเนี่ยตอนนั้นเอ็ดดี้จะต่อสัญญาไงก็ถ้าเกิดไม่ได้คุยอะไรกันในลักษณะการให้เวลาลงเล่นเนี่ยเอ็ดดี้อาจจะไม่ต่อก็ทำนองนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับความคิดเห็นคุณณัฐกรนะครับบอกว่าผม ไม่ใจจริงๆคืออันนี้ไม่เข้าใจนะครับคงคิดว่าไม่เข้าใจจริงๆคุณ BKL บอกว่าทำไมผมมองกั้กโปแล้วคิดถึงอองรี จริงๆผมมองกั้กโปแล้วผมนึกถึงฟานิสรอยนะขายาวๆเหมือนกันอะแล้ว ดูลักษณะการยิงการอะไรแบบนี้ส่วนอองรีเนี่ยผมเวลาผมดูเอ็นคุนคูหรือว่าดูเชซุสเล่นเนี่ยล่าสุดเชซุสที่ยิงชิปลูกนั้นน่ะ นั่นทำให้ผมนึกถึงองรีนะครับคุณสิริพรบอกว่าเรื่องของสกามาก้าคือเศร้านะครับน่าจะเรื่องเงินแล้วก็อีกแหละนะครับ ได้คุยกันหรือเปล่านะครับบางทีเราได้ไปเคาะประตูบ้านเขาไหมน่าจะเป็นเพราะว่าแค่ข่าวหรือเปล่าที่ว่าไปคุยสุดท้ายก็ไม่ได้คุยเหมือนกรณีที่วลาโฮวิกอะที่ย้ายไปยูเวนตุสแล้วบอกว่าอาร์เซนอลไม่เคยเข้ามาคุยอะคือจริงๆเรื่องนี้เรื่องวลาโฮวิกเนี่ยผมเชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะนะมีความรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้ที่อาร์เซนอลจะไปคุยกับเอเย่น หรือพยายามจะคุยกับเอเย่นแต่มันเคยมีข่าวว่าเอเย่นไม่รับโทรศัพท์เอเย่นไม่รับการติดต่อเลยอันเนี้ยที่บอกว่าไม่คุยก็เพราะว่าทางโน้นเขาปิดนะครับเขาปิดการติดต่ออะไรเงี้ยขนาดสโมสรจะติดต่อยังไม่ได้ในช่วงนั้นนะ NP สาธุบอกว่าแอดยังมีใครที่เหลือบ้างไหมอะมงคมตัวใหญ่ๆพักบอลดีๆนะครับก็ ผมนึกถึงเดโตมัสนะแต่ว่าเราก็เงียบเลยอะถ้าเป็นดีลลับก็ไม่แน่อยู่เดโตมัสอาจจะโผล่มาเลยก็ได้นะครับแต่กั้กโปก็น่าสนใจนะคุณ TW บอกว่าสวัสดีครับตีเลอมองต้องมาแล้วนะครับตอนนี้ฝนตกนะครับถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แฟนบอล ท่านไหนที่ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกแล้วจะออกไปก็พกร่มไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับคุณ วิชนะครับบอกว่าพูดถึงเปเป้เนี่ยยึกยึกยักผมเดาเลยนะว่าไม่รอดแน่นะครับเก๊กมากคุณณรงค์ฤทธิ์นะครับบอกว่าซื้อแพงขายถูกก็อาร์เซนอลเนี่ยแหละครับก็เห็นด้วยนะครับคือเวลาเราจะซื้อเราก็มักจะอยากได้นักเตะที่ค่อนข้างเข้ามาเสริมสร้างคุณภาพไงมันก็เลยต้องแพงแต่ว่าไอตอนขายเนี่ยสิเรามักจะขายนักเตะที่ฟอร์มไม่ค่อยดีอ่ะอยากขายออกไปอย่างช่วงเนี้ยเนี่ยโอเคไหมแต่ไอขายแพงเราก็เคยขายนะฟานเพอร์ซี่ใช่ไหมก็เคยขายได้ราคาดีอยู่นะพวกตัวอื่นๆนะตัวดังๆที่เคยปล่อยไปสมัยเวนเกอร์อ่ะผมว่าเราก็ปล่อยไปได้ราคาดีอยู่แต่ว่าระยะหลังมามันจะออกแนวซื้อแพงขายไม่ได้นะครับ เชลซีนะครับสกามาก้าไม่เหมาะกับบอลพรีเมียร์ลีกนะครับบอลอังกฤษเล่นเร็วแล้วก็ pressing ตลอดนะครับสกามาก้าจะเล่นบอลดึงจังหวะทำให้ไม่เหมาะกับเกมของอาร์เซนอลนะครับส่วนตัวผมมองว่ามันถ้าอยากได้สกามาก้าผมมองว่าเป็นเรื่องของแท็กติกนะครับคือบางเกมเนี่ยเราเจาะไม่ได้ด้วยลูกกับพื้นหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะอยากอาศัยลูกหม่งลูก cross บ้างเซดริกโซเรสก็เปิดบอลดีเชนเชนโก้ก็เปิดบอลดีอย่างเงี้ยแต่เราไม่มีตัวหม่งดีๆสักเท่าไหร่นะครับอ่ะมาดูเกมกันหน่อยนะครับเมื่อกี้เราก็ได้พูดถึงคอมเมนต์ไปพอสมควรวันนี้ก็จะพยายามได้ลองบรรยายเกมบ้างนะครับเมื่อกี้ได้มีผังการยืนของแต่ละทีมออกมาแล้วนะครับเชลซีเองได้ ราฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็คอนเนอร์กาเลเกอร์เข้ามาเสริมทัพนะครับในส่วนของกองหลังก็มีคูลิบาลี่เข้ามาเนี่ย3ตัวนี้เนี่ยก็เชื่อว่าจะทำให้เชลซีแข็งแกร่งได้ไม่น้อยนะเมื่อเทียบกับอาร์เซนอลที่เสริมเข้ามาผมก็เชื่อว่าเขาทำได้ดีไม่น้อยกว่าเราโดยเฉพาะตอนนี้เชลซีก็ยังไม่หยุดนะไม่หยุดเหมือนกันก็กำลังสนใจชุนคุนเด้แต่สุดท้ายแล้วก็ไปโดนบาร์เซโลนาปาดอีกแล้วนะครับเชลซีนี่โดนบาร์เซโลนาปาดมา2รอบนะ ทั้งราฟินญาแล้วก็ชูคุนเด้นะครับ จะเรียกว่าปาดแบบ หายใจรดต้นคอจริงๆนะครับในทั้ง2รายเลยคือ แล้วก็เป็นคู่กรณีเดิมด้วยนะคือเชลซีกับบาร์เซโลนาเดี๋ยวจะต้องดูว่าคู่นี้จะมีมหกรรมปาดอะไรกันอีกไหมนะครับผมเชื่อว่าต้องมีคนไหนที่บาร์เซโลนาสนใจเนี่ยก็ดูเลยอ่ะไรน์สเตอร์ลิงนะครับก็ไปทำฟาวล์กาเบรียลเชซุสตั้งแต่นาทีแรกเลยนะครับก็เป็น น่าจะเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนกันมาไหมเคยเล่นอยู่ในแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยกันนะครับ โอเคเชซุสก็พยายามที่จะโอ้โหถ้าแตะบอลลอดลูกนี้ไปได้ผมว่าสเตอร์ลิงคงไม่ยอมเสียหมานะครับคือแบบว่าโอ้โดนแตะลอดไปลูกนี้นี่เสียผู้เสียคนเลยนะเพราะนั้นเนี่ยด้วยเชิงด้วยอะไรแล้วเนี่ยก็ไม่ได้บอลไปได้แต่คนไปไม่ได้นะครับอ่ะก็เบนไวท์วันนี้ยืนเป็น แบ็คขวานะครับคือจริงๆตามผังเนี่ยเขาขึ้นว่าซาลิบายืนแบ็คขวา เบนจามินไวท์เนี่ยยืนเป็นเซนเตอร์แบ็คตัวขวา แต่ด้วยการที่เราดูเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเบนไวท์เนี่ยยืนเป็นแบ็คขวาแล้วซาลิบายืนเป็นเซนเตอร์แบ็คตัวขวานะครับ ก็มีการปะทะกันเล็กน้อยนะครับก็ ไม่ได้มีการเจ็บรุนแรงอะไรนะครับ เมนดี้ก็อยู่ที่บอลนะครับก็กำลังดูอยู่จะออกบอลสั้นหรือบอลยาวดีบอลสั้นมาที่เข้าใจว่าเป็น ริชเจมหรือเปล่าดูไม่ชัดนะครับ บอลออกข้างไป เชลซีได้ทุ่มนะครับ ก็เล่นเร็วเลยนะครับทุ่มยาวมาให้กับทางด้านไคฮาวเวตนะครับไปไม่ได้นะครับตอนนี้บอลอยู่ที่ชาก้าซากชาก้าใช่ซากับชานี่ผมสลับกันเรื่อยชาก้าให้ซาก้า ซาก้าก็เล่นอยู่กับบอลไปไม่ได้ให้กับเบนไวท์นะครับเบนไวท์ให้กับซาลิบาซาลิบาก็ดูอยู่นะครับได้รับคำชมสูงมากนะครับสำหรับวิลเลียมซาลิบา แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวว่าทางด้านเอเย่นของนักเตะเนี่ยได้ไปดินเนอร์กับประธานสโมสรมาร์เซยนะครับซึ่งเจ้าตัวไปเล่นให้เมื่อฤดูกาลที่แล้วสร้างความกังวลใจให้กับเหล่าแฟนบอลอาร์เซนอลไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามในส่วนของอาร์เซนอลเองก็มีความมั่นใจนะว่าจะสามารถที่จะต่อสัญญากับนักเตะรายนี้ได้แล้วได้ข่าวว่ามีการตกลงกันไปแล้วด้วยซ้ำนะครับก็อาจจะมีการประกาศออกมาเร็วๆนี้นะครับแฟนบอลก็รอกันนิดนึงเมื่อกี้ก็เป็นลูกที่คอนเนอร์กาลเกอร์นะครับเข้ามา สไลด์ที่บอลนะครับแต่ว่ามันก็ไป ทำให้กาเบรียลเชซุสเนี่ย ล้มลงไปแล้วก็กลายเป็นว่า ก็ควรจะต้องฟาวล์แหละนะครับลูกนี้ คนละจังหวะนะเมื่อกี้ที่สไลด์ไปเนี่ยผมก็งงจังหวะมันติดกันมากนะครับคือสไลด์ไป ที่ทางด้านซาก้านะครับแต่ว่าไอ้ลูกที่ได้ฟาวล์เนี่ยมันเป็นลูกเชซุสผมรู้สึกอย่างนั้นนะถ้าใครมีโอกาสได้ย้อนไปดูก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาก็ได้นะครับกาเนชาก้า ในแมตช์นี้เนี่ยได้รับคำชมสูงมากนะครับทั้งจากเพื่อนร่วมทีมแล้วก็จากแฟนบอลจากสื่อนะครับตอนนี้เนี่ยถ้า ชาก้าเล่นได้แบบนี้เนี่ยนะครับเล่นได้แบบแมตช์นี้เนี่ย ผมเชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลจะไม่โหยหามิดฟิลด์มากขนาดนี้นะครับ ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงเราจะอยู่กับนักเตะชุดนี้มานานแล้วเรารู้สึกอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วนะครับไอตอนที่โทมัสปาเต้เข้ามาเนี่ย ผมเชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนเนี่ยมีความ อยากที่จะให้ มันออกมาดีอ่ะมีความรู้สึกว่า เขาน่าจะมากับจับคู่กับชาก้าแล้วก็ ทำให้แผงมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลเนี่ยโดดเด่นขึ้นมามากๆแต่กลายเป็นว่าโทมัสปาเต้เนี่ยก็บาดเจ็บไปซะเยอะนะครับแทบจะเรียกได้ว่า ไม่มีโอกาสลงเล่นสักเท่าไหร่คือถ้าผมจะพูดว่า ปาเต้เนี่ยถือว่าเป็นนักเตะใหม่อีกคนนึงเนี่ยมันก็จะกล้อมแกล้มพูดได้เหมือนกันนะ ลองย้อนกลับไปดูว่า2ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยในแต่ละฤดูกาลเนี่ยเขาลงเล่นให้อาร์เซนอลสักเท่าไหร่มันดูน้อยนะครับมันดูน้อยจริงๆ มันทำให้รู้สึกว่าถ้าฤดูกาลนี้เขาฟิตเต็มแล้วก็ ลงสนามได้ตลอดนะผลงานของเราจะดีขนาดไหนเพราะว่าจากสถิติเวลาที่มีปาเตกับไม่มีปาเตเนี่ย ผลงานของอาร์เซนอลนี่ต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่กาเกอร์นะครับกาเกอร์ให้สเตอร์ลิงนี่ก็ มีความเร็วแล้วก็สามารถไปกับบอลได้ดีนะครับจ่ายบอลไปให้กับ ทางด้านแวนเนอร์นะครับแวนเนอร์ก็พยายามจะยิงแล้วแต่ว่าโดนทางด้านวิลเลียมซาลิบานะครับ ก็ สามารถที่จะ แหย่ขาไป สกัดลูกนี้เอาไว้ได้นะครับ จริงๆแล้วผมอยากจะ บรรยายให้มากกว่านี้นะครับแล้วก็นานกว่านี้แต่ผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดนานไปเนี่ยมัน45นาทีนะแล้วผม ใช้มันพ่วงไปกับข่าวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลย รู้สึกว่าวันนี้เรา
Just maybe a slight fraction of an inch, and that's probably going in.
And no keeper in the world stopping that either.
No.
Okay, we played the full four, and there's the halftime whistle from Kevin Broadley. A great half for the Northsiders.
Arsenal leads it 2-0.
Half the stadium's applauding. Half the stadium is not.
Yeah, shrugging. We'll have highlights of that first half when we come back. Unofficial stats, Arsenal leading the way with 4 shots to 2. Number of fouls as you would expect from these two rivals. And we'll have certainly a talking to from Thomas Tuchel for the Chelsea side.
Yeah, I wouldn't be surprised if there's a little bit of a shape change. I think he's going to have to shape change just a tad. Come out of a 4-3-3.
Arsenal leads it. Jesus.